สาระดีมีมาโชว์
ครับกลับมาในช่วงสาระดีมีมาโชว์มีคำถามมากมายอยู่ในหัวผมกับคุณมัทธิดามากมายเหลือเกินครับกับเรื่องของภาคอุตสาหกรรมซึ่งในคราวนี้เองกลับมาเป็นคลัสเตอร์หรือกลุ่มก้อนที่มีการติดเชื้อใหม่ในหลายจังหวัดของภาคเหนือตอนล่างแต่วันนี้เราลองมาฟังที่มาที่ไปและคำตอบบ้างว่าหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีดูแลผู้ประกอบการเจ้าของเลยนะฮะหรือว่าจนถึงลูกจ้างนี่ยังไงกันบ้างและในอนาคตจะดูแลกันยังไงบ้างวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณอุดมสอนจิตครับอุตสาหกรรมจังหวัดพิษณุโลกอยู่กับเราในสายแล้วครับสวัสดีครับคุณอุดมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผมครับผมอุดมสอนจีครับอุตสาหกรรมจังหวัดพิษณุโลกครับ
ครับ ครับผม ตอนนี้นะครับมีคำถามมากมายเลยครับจากพี่น้องประชาชนถามมาว่าหลังจากที่ข่าวคราวออกมาเรื่องของคลัสเตอร์โรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่มีกลุ่มก้อนประชากรลูกจ้างเป็นจำนวนมากนี้เนี่ยทางด้านของภาคอุตสาหกรรมเองในตอนนี้เรามีการตื่นตัวและดูแลภาคอุตสาหกรรมที่เหลืออย่างไรครับ
ครับขออนุญาตนำเรียน
ครับ
ที่มานิดนึงก่อนกันแล้วกันนะครับก่อนที่จะมีการ
ครับ
แพร่ระบาดนะครับ ในจังหวัดพิษณุโลกของเราที่ได้ทราบกันอยู่เนี่ยนะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านรณชัยจิตวิเศษท่านก็ได้มีมาตรการในการที่จะไปควบคุมและป้องกัน โควิด -19 ในโรงงานอุตสาหกรรมก็โดยการมอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดกอรมน
ครับ
สำนักงานสาธารณสุข หน่วยงานห้าเสือของกระทรวงแรงงานนะครับแล้วก็อำเภอท้องที่ได้ออกไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้คำแนะนำตามมาตรการของทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข เราออกไปก่อนหน้าประมาณต้นเดือนมิถุนายน
ครับ
นะครับออกไปให้คำแนะนำตามมาตรการแล้วก็ไปดูว่าเขาได้มีการดำเนินการมาตรการอย่างไรบ้าง จังหวัดพิษณุโลกของเราเนี่ยมีโรงงานอยู่402โรงงาน
โอ้
ค่ะ
ครับ
ครับแยกเป็นโรงงานขนาดใหญ่คนงาน200คนขึ้นไปเนี่ย9โรงงาน
ครับ
นะครับแล้วก็34โรงงานเป็นโรงงานขนาดเล็กขนาดกลางครับที่มีคนงานตั้งแต่50คนถึง199คน
ครับ
เราออกไปตรวจนะครับออกไปตรวจเยี่ยมโรงงานใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็โรงงานขนาดกลางก็กำลังเดือนกรกฎาคมนี้ทำการ ทำแผนออกไปตรวจเยี่ยมทีนี้มันอย่างนี้ครับมาตรการที่เราลงไปเนี่ยเราก็ไปดูนะครับว่าเขาได้มีจุดคัดกรองเข้า ก่อนโรงงานมี กติกาอย่างไรมีมาตรการอย่างไรนะครับจะมีคู่มือของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขออกไปให้คำแนะนำ
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้คือมาตรการในเบื้องต้นครับผมที่เราได้ดำเนินการครับผมครับ
ค่ะเป็นออกแนวเชิงให้ความรู้ความเข้าใจสร้าง
ครับ
ใช่ครับ
ความรู้ความเข้าใจให้กับพี่น้องที่อยู่ในโรงงานนะคะพอสถานการณ์เข้มข้นขึ้นล่ะคะมีการทำยังไงบ้างคะดำเนินการยังไงบ้างคะเพิ่มเติมนอกเหนือจากการให้ความรู้
ครับครับครับ ครับก็ ครับก็อย่างนี้ครับในส่วนหลังจากที่เราได้ออกไปแล้วนี่นะครับก็ปรากฏว่ามันมีเรื่องของการมีข่าวในส่วนของบริษัทไทยแอโร่นะครับที่มีการ
ค่ะ
พบพนักงานติดเชื้อ นะครับในส่วนนี้นะครับพอหลังจากที่มี โรงงานเนี่ยเขาแจ้งมานะครับแจ้งมาในส่วนของสาธารณสุขนะครับทีมงานของสาธารณสุขนะครับร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างที่ว่าเมื่อสักครู่นะครับก็ลงไปนะครับเรียกว่าลงไปดำเนินการตามมาตรการทันทีนะครับในการที่จะคัดกรองนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าไป คัดกรองคนที่ติดแยกออกนะครับส่วนคนที่มีโอกาสหรือกลุ่มเสี่ยงสูงก็จะมีการสวอป นะครับแล้วก็มีการตรวจเชื้อนะครับหลังจากนั้น มีลักษณะของการแพร่ที่อาจจะเป็นกลุ่มก้อนมากขึ้นทางจังหวัดเองนะครับคณะกรรมการโรคติดต่อในส่วนของจังหวัดพิษณุโลกเราก็มีการประชุมแล้วก็ มีการพิจารณาตามมาตรการนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรปรากฏว่ามีลักษณะของการแพร่ที่อาจจะเป็นกลุ่มก้อนอย่างที่ว่าเมื่อสักครู่
ครับ
ทางคณะกรรมการโรคติดต่อก็เลยได้มีการสั่งให้บริษัทไอโลเนี่ยหยุดประกอบกิจการทั้งหมด เป็นเวลา7วันคือตั้งแต่วันที่11กรกฎาคมถึง17กรกฎาคมนะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการนำเอาคนที่มี โอกาสสูงหรือกลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยนะครับ กักตัวไว้สถานที่ต่างๆนะครับอยู่ประมาณสักถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณสัก 300-400 คน
ครับ
ตอนนี้กลุ่มเสี่ยงที่ว่านี้ได้ไปอยู่ในสถานที่ที่ทางโรงงานเข้าไปเช่าเปิดไว้ให้นะครับแล้วก็
ครับ
ไปทำการกักอยู่14วันแล้วก็ค่อยดูผลอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนี่มาตรการเชิงรุกที่ทางจังหวัดเองลงไปแล้วก็มีการตรวจอยู่ทุกวันนะครับมีการสวอปแล้วมีการคัดแยกมีการ
ครับ
คัดกรองอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ลงไปในเชิงลึกนะครับณขณะนี้ก็มีลักษณะของการดำเนินการเป็นแบบนี้ครับครับ
ครับครับขอบคุณครับคุณอุดมครับอีกประเด็นหนึ่งครับในส่วนตอนนี้คือปัจจุบันที่เราเรียกได้ว่าทำงานเชิงรุกลงไปแล้วคือบริษัทดังกล่าวเนี่ยแล้วก็มีการควบคุมเรื่องของคนที่มีความเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำและต้องกักตัว ตอนนี้เองยังเหลือโรงงานในพื้นที่เราในขนาดกลางและขนาดเล็กอยู่เรามีมาตรการและมาตรฐานเดียวกันในการลงไปดูแลเพื่อป้องกันการระบาดในกลุ่มก้อนอย่างไรบ้างครับ
อืม
ครับ ขออนุญาตไปที่โรงงานขนาดใหญ่ที่เรามี9รายแล้วก็ 1
9 โรงค่ะ
ครับ
รายคือ9โรงนะครับ
ค่ะ
บริษัทไทโลนั้นก็นั่นไปละอีก8รายเนี่ยนะครับเรา เชิญครับเชิญผู้จัดการหรือว่าเจ้าของเนี่ยมาประชุมที่สำนักงานแล้วก็มาพูดคุยกันว่าแต่ละรายเนี่ยมีมาตรการหรือได้ดำเนินการอะไรไปบ้างอะไรที่ยังขาดอะไรที่ยังไม่ได้ทำ
ครับ
อะไรที่ยังเป็นจุดเสี่ยงก็ให้ไปทำนะครับเรียกว่าเชิญมาประชุมกันแล้วก็มีสาธารณสุขมีหน่วยงานต่างๆมาประชุมกันแล้วก็เดี๋ยวในส่วนนี้เราจะติดตามครับเราตอนนี้เราติดตามอยู่ว่าสิ่งที่เราได้บอกไปเช่นแผนเผชิญเหตุคุณทำอย่างไร
ครับ ครับครับ
เวลาพนักงานกลับบ้านไปแล้วคุณทำอย่างไรอันนี้ต้องมีให้เราเห็นชัดเจนซึ่งตอนนี้เราประชุมแล้วอะไรไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วเดี๋ยวสัปดาห์นี้จะตามส่วนของโรงงานที่เหลืออยู่นะครับขนาดกลาง35 34โรงงานเนี่ย
ครับ
สัปดาห์นี้ออกไปตรวจแล้วครับออกไปตรวจเยี่ยมอยู่แล้วแล้วก็ใช้มาตรฐานเดียวกันครับแล้วก็จะพยายามที่จะ เน้นในเรื่องของเชิงรุก เน้นในการที่จะต้องดำเนินการอย่างจริงจังเพราะว่าเราคิดว่ามันมีความสำคัญในเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพนักงานที่ทำงานเสร็จแล้วกลับบ้านไปคุณต้องเข้มงวดตัวเองคุณต้องมีมาตรการเรียกว่ามีวินัยนะครับอันนี้นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องควบคุมตรงนี้ครับส่วนอื่นไม่ค่อยน่าเป็นห่วงอะไรเท่าไหร่แต่มาตรการในการที่จะพนักงานกลับบ้านไปเนี่ยอันนี้เราเป็นห่วงตรงจุดนี้ซึ่งคงจะต้องเข้มข้นกันต่อไปครับ
ค่ะ
ครับ
แนวโน้มผู้ประกอบการเองให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีไหมคะสำหรับการป้องกันโควิด -19 ค่ะท่านคะ
เขาให้ความร่วมมือมากเพราะว่าอย่างนี้ครับเขาตระหนักถึงความสำคัญเนื่องจากว่าถ้าหากว่าเขาไม่ดำเนินการแล้วมันเกิดสมมติว่ามีการแพร่ระบาดอีก ในโรงงานอื่นหรืออะไรก็แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ
ค่ะ
ถ้ามันมีการแพร่ระบาดและโอกาสที่จะเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยเขาจะต้องถูกเขาเรียกว่าสั่งหยุดประกอบกิจการโดยคณะกรรมการโรคติดต่อซึ่งอันนี้เนี่ยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านไม่อยากทำนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นมีการแพร่ระบาดมากขึ้นก็จะต้องมีมาตรการอย่างนั้นซึ่งตรงนี้ผู้ประกอบการเองเนี่ยถ้าหยุดประกอบกิจการเนี่ยธุรกิจของเขานะครับมูลค่าก็ถือว่าเยอะนะครับเป็นสิบสิบล้านเป็นร้อยล้านบางรายเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาตระหนักครับว่าถ้าหยุดแล้วเนี่ยโอ้เป็นปัญหาสำหรับธุรกิจทันทีเขาให้ความสำคัญครับแล้วก็หลายต้องบอกว่า
ครับ
ทุกๆโรงงานเนี่ย ดำเนินการอย่างเข้มข้นแล้วก็อย่างบางรายมีการเขาเรียก bubble seal
ครับ
ค่ะ
ครับมี CPF เนี่ย รายการผลิตหนึ่งที่มีเขาเรียกว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาให้อยู่ในโรงงานเลยครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ให้กลับบ้านเลยนะครับอยู่กันตรงนั้นเลยประมาณสัก80
อืม
ถึง 100 คนจะอยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็จะมีบริการจะมีสวัสดิการต่างๆเรียกว่าเขาก็ทำกันอยู่ในหลายๆพื้นที่ก็พยายามทำตรงนี้เนี่ยเขาให้ความสำคัญครับแล้วก็เล็งเห็นความตรงนี้โดยมีมาตรการอย่างที่บอกแต่อย่างที่บอกนะครับว่าพนักงานที่กลับบ้านเนี่ย เป็นจุดหนึ่งที่เราจะต้องเข้มข้นตรงนี้ซึ่งเดี๋ยวจะต้องมีการติดตามอีกครั้งหนึ่งครับครับผม
ครับอีกสักนิดนึงครับคุณอุดมครับในเรื่องของ
ครับ
การมาตรการเข้มแข็งที่เราดูแลมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดไม่ว่าจะเป็น Bubble and Seal หรืออะไรก็ตามแต่ครับตอนนี้เองมาพูดถึงปากท้องบ้างครับหลังจากที่ ลูกจ้างแต่ละคนได้รับการควอรันทีนบ้างอยู่การเขาเรียกว่าหยุดงานบ้างเนี่ยการดูแลเรื่องของสตุ้งสตางค์เป็นยังไงบ้างครับสวัสดิการ
ค่ะ
อย่างนี้ครับผมไม่แน่ใจในส่วนของเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีระบบประกันสังคม
ครับครับ อ๋อครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องเป็นทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับว่าเขามีการ ใช้มีการจ่ายหรือให้สวัสดิการอะไรแบบไหนยังไงแต่ว่าดูเหมือนว่าประกันสังคมจะมีนะครับมีถ้าผมจำไม่ผิดอย่างทางบริษัทไทยไอโร่เนี่ย
ครับ
ดูเหมือนว่าเขาก็จะมีระบบอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่แน่ใจอาจจะรู้สึกจะ
ครับครับ
50% หรือประมาณนี้อันนี้ผมในเรื่องของตรงนี้ผมไม่แน่ใจครับต้องขออนุญาตขออภัยด้วยที่ไม่สามารถจะให้ข้อมูลตรงนี้ชัดเจนได้ครับขออนุญาตครับผม
ครับครับไม่เป็นไรครับคุณอุดมครับวันนี้ข้อมูลข่าวสารแน่นมากเลยครับขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับขอบคุณครับคุณอุดมสอนจิตครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะถือว่าชัดเจนนะคะว่าโรงงานที่ยังทำงานอยู่ยังคงต้อง
ชัดเจน
ปฏิบัติงานอยู่อย่างต่อเนื่องแต่เขาก็มีแนวทางอย่างเข้มข้นในการป้องกัน
มีการเรียกประชุ
อืม
มคุยถึงแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดเพราะหลายๆคนอาจจะ
ค่ะ
ค่อนข้างว่าจะตระหนกนะครับว่า หลังจากที่ปิดโรงงานโรงงานเดียวไปแล้วแล้วที่เหลือจะเป็นยังไง
มีตัวอย่างแล้วไงมีตัวอย่างแล้วนะคะ
นะครับ
นะคะนี่ก็
เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่เนาะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าแกะกล่องมองเมืองไม่ควรพลาด